สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ได้เอามาอยู่
วันนี้ก็ทำไมแม่หญิงไม่ขึ้นไลฟ์เพราะว่าแม่หญิงรู้สึกว่าแม่หญิงยัง ยังไม่พร้อม ขออภัยค่ะ <laughs> ขึ้นปุ๊บก็หาวปั๊บเลยไปตาสั่งเนาะ เออนี่ไง พอขึ้นแล้วก็หาวไม่รู้จะขึ้นทำไม <laughs> นะทุกคนนะก็ เออแม่ไปดูคลิปคุณแพรวพราว ก็น่าสนใจนะ อืม คลิปคุณแพรวพราวกับพระเอกลิเกบอกเออคืออยู่ไหนแม่วะ เขาท่าอยู่ ก็น่ารักดี แล้วก็ ส่วนดราม่าบูลลี่อะไรพวกเราก็ไม่ต้องไปยุ่ง นะ อ่ามีดราม่ามีบูลลี่ก็ ปล่อยวาง แล้วก็ ดู ดูเฉยๆ อืม ดูเฉยๆเพราะว่า เราไม่ได้ อยู่จุด นั้นแล้ว นะแล้วก็ ฝากถึง คนที่มา คอมเมนต์หรือมาตั้งคำถาม แม่ก็เข้าใจว่า พวกเขาก็ไม่มีที่จะ ระบายหรือไม่มีที่คุย นะคะ แม่หญิงก็ต้องขออภัยลูกๆด้วยเพราะแม่หญิงอ่ะ ก้าวข้ามก้าวผ่านก้าวพ้นออกมาแล้ว แม่หญิงไม่ขอย้อนกลับไปทางเดิมนะคะเพราะว่า มันเป็นเส้นทางที่ แม่พูดตรงๆนะมันเป็นเส้นทางแห่งความวุ่นวาย อืม เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะทำ เราต้องเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะเป็น เพราะว่า ทุกคนก็คงรู้ว่าการที่เราไปด่าใคร ยังไงยังไง มันก็ไม่ดีอยู่แล้ว มันไม่ดีตั้งแต่ด่าแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะ พวกเราเหมือนแม่หญิงเนี่ย ลูกๆอาจจะกลับไปจุดเดิมได้ แต่แม่หญิงคงไม่ได้กลับไปจุดเดิมแม่หญิงขอเดินหน้าต่อนะคะแล้วก็ ไม่ขอวุ่นวายไม่ขอแบบ จะพยายามไม่พูดถึงเนาะ อ่าเพื่อความ อ่า สบายใจ ของลูกๆหลายคน พวกเขาก็คอมเมนต์บอกแม่ว่าเออแม่ไม่ต้องกลับไปหรอก เออ เราออกมาแล้ว คำว่าดราม่าบูลลี่อะไรพวกนี้ นะ จะเป็นทิศทางไหน จะทำเพื่ออะไร แต่ต้องอย่าลืมว่า เขาก็อยู่ในจุดที่ ทรงอิทธิพล เหมือนที่แม่เคยพูดว่า ตาสียายมียายมามันไม่ไม่กล้าไปบูลลี่ไปด่าใครหรอกอะ อ่าเพราะเขากลัวข้อกฎหมาย มันตรวจสอบได้ค่ะ ต่อให้คุณอวตารอวเตินมาเขาก็สืบได้ทั้งนั้นแหละ แต่ทำไมมันยังมี ทำขึ้นมาเอง อืม ทำขึ้นมาเองไม่ต้องกลัวมากลัวใครจะฟ้องร้องเพราะทำเองไง เอ่อทำเองเปิดประเด็นเองเอ่อชงเองกินเอง นะฝากถึงลูกๆบางคนที่ ยังไม่ ไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ขอให้ ทำความเข้าใจว่า หลักง่ายๆแม่หญิงจะให้ข้อคิดง่ายๆเลย คนจน แต่สียายมียายมา ลูกกล้าไปบูลลี่คนไหม และบูลลี่เขาทำไม เพื่ออะไร มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปบูลลี่อะไรยังไงใครทั้งสิ้น ถูกไหมล่ะ และ แม่หญิงอ่ะมันมีประสบการณ์มาแล้วไง แต่แม่หญิงก็กว่าจะคิดออก ก็คือโดนกำจัด แล้วก็มาทบทวน ว่าทำไมจึงโดนกำจัด สองปีที่ผ่านมาโน้นน่ะ แม่พยายามหาหาหาที่มา หาความจริงว่า ทำไมมันจึง จึงมีการบูลลี่ไม่จบไม่สิ้น และเราก็ ไปรู้ว่าการบูลลี่มันออกจากตรงนั้น แล้วก็มีคนนั้นเป็นใหญ่ มันจึงจบ มันจึงมีคำตอบ และเราก็ถูกกำจัดออกมา เพราะเราไปเห็นความจริงบางอย่าง คือมันถูกสร้างขึ้นมา เออ ถามว่าการสร้าง เป้าหมายเขาคืออะไร เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนก็รู้นะ มันคือผลประโยชน์ อ่า อันนี้ต้อง ที่แม่หญิงชัดเจนที่สุด รู้สึก ได้รู้ความจริงชัดเจน ก็คืออาจารย์หัวปลาไหลที่แกพูดว่า ยูทูบเบอร์ และ เอฟ ซี ก็แค่ เหยื่อการตลาด แม่บอกตรงๆ แม่เข้าใจเรื่องนี้แจ่มแจ้งแดงแจ๋ เพราะอาจารย์หัวล้านคนนั้นแหละ อ่า ให้คำพูดหรือให้ข้อคิดไว้ แม่ก็เลยเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง แม่จึงบอกว่า จะสั่งให้ทำนู่นทำนี่ จะสั่งให้เชียร์นั่นเชียร์นี่ จะสั่งให้รักคนนั้นคนนี้แม่ไม่ทำ แม่อยากจะเชียร์ใครมันก็เชียร์ได้ มันเป็นสิทธิ์ของเรา นะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้แม่ก็จะมาบอกว่า คำว่าบูลลี่ดราม่าอะไรต่างๆ มันไม่มีอยู่จริง นอกจากเขาทำขึ้นมาเอง แต่ศรียามีมาไม่กล้าหรอกค่ะ เขากลัวโดนฟ้อง ให้ทุกคนรู้ว่าคนที่กล้าทำเรื่องนี้ มีแต่คนในทั้งนั้น เผลอๆทำเองด้วยจ้ะ เคลียร์นะจ๊ะ